สวัสดีครับพบกันในรายการนะ ในรายการสหวิทยาโหรา นะครับมาได้นะครับนะก็เข้ามาดูดวงกันได้นะครับสำหรับรายการในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมนะ ท่านอาจารย์โอของเราเนี่ยนะผมอาจารย์ท็อปนะครับมาดูแลรายการเหมือนเดิมครับ เข้ามากันได้นะครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ <coughs> นะผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิมครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นครับและตามด้วยคำถาม ถามเข้ามาได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นนะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ เข้ามากันได้นะครับนะกดแชร์แล้วนะ ตามด้วยชื่อเล่น นะครับและตามด้วยคำถาม นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับนะถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามครับกดแชร์จนมีผู้แชร์ก่อนนะครับ นะ กดแชร์จนมีผู้แชร์นะครับนะไม่ใช่มาพิมพ์อย่างเดียวครับนะกดแชร์ก่อน กดแชร์ก่อนครับ นะเอาแชร์จริงๆนะครับไม่ใช่แชร์แม้นะครับนะ อ่ะมานะกดแชร์ออกไป นะเอากดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับถ้าไม่มีผู้แชร์ไม่ขอตอบนะครับเพราะผิดกติกาครับผมนะ กดจนมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับไม่ใช่แชร์แล้วครับไม่ใช่พิมพ์ นะผมบอกให้กดแชร์ก่อนนะ นะกดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อครับนะมาครับ กดแชร์ นะเข้ามา แชร์แล้วปุ๋ยเขาคิดยังไงกับเราคะตอนนี้ไม่คุยกัน เราต้องกลับไปเริ่มใหม่ทุกอย่างนะครับก็คือเราเนี่ยต้องนำเขาทั้งหมดครับนะคุณชื่ออะไรนะคุณปุ้ยนะ สปายพี่เขายังอยากกลับมารักกับเราอีกไหมนะแฟนเก่าไพ่บอกยังครับผม3 วันนี้ครับนะไม่มีประโยชน์ครับนะ กดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับนะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะกดแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับเขายังไม่อยากกลับมานะครับนะ3 วันนี้นะจากตัวไพ่ที่ผมดูไปนะ คุณชื่อสปายนะ นะ เอามาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถาม นะแล้วถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น ไหนดูซิชื่ออะไร แบน เรียนที่ม.ธนบุรีจะเจอพี่เพื่อนที่ดีจริงใจไหม ไพ่ The Lover ครับดีครับมีเมตตามหานิยมนะ ไหนดูซิมีใครถามอะไรเข้ามาอีกนะ แชร์แล้วอาจารย์จะมีโชคลาภเสี่ยงโชคไหมครับนุ่มนะไพ่บอกว่ายังไม่มีโชคลาภพูดตรงๆนะไพ่มันไม่ขึ้นไพ่เหรียญ ก็เลยบอกตรงๆว่ายังไม่มีโชคลาภถ้ามีโชคลาภก็ว่ามีโชคลาภนะนี่มันไม่มีก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถาม ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ติดต่อดูดวงส่วนตัวหลังไมค์ได้ที่ Facebook ครับโอ สิริกรอภิรัตน์ครับโอ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID LINE โอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP 16ครับนะเข้ามากันได้ครับนะคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะดูที่คำว่าสดนะช่วยกดแชร์ให้ด้วยคนละ 9,999 แชร์ นะแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการเหมือนเดิมก็มาแล้วนะครับเหมือนเดิมครับ นะกดแชร์ออกไปนะครับนะกดแชร์ออกไป และพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์ก่อนนะครับนะกดแชร์ก่อน เอาล่ะเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะมีผู้แชร์ไหม อ่ะเปิ้ล22ตอนที่ท้องได้หลาน ได้3 เดือนแล้วนานไหมคะแฟนชื่อธานิน นะ จะมากลับไปอยู่ด้วย ก็ มีโอกาสนะครับแต่มันต้องคุยกันก่อนนะถึงจะรับกลับไปอยู่นะมันมีโอกาสไหมไพ่มันบอก3 วันนี้มีโอกาส คือมันต้องคุยกันก่อนนะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะ และผมอาจารย์ท็อปนะครับดูแลรายการเหมือนเดิม แบมแฟนเก่ายังคิดถึง ยังกลับมาคบกันตอนเรา กับเราอยู่ไหมใครบอกมีอาจจะมีการติดต่อกลับมาครับนะทิป จะมีคนรักหรืออุปถัมภ์ไหมผมดูแค่3 วันนะ น่าจะมีครับไพ่มันเป็นเดอะซันครับน่าจะมีอยู่ นะไพ่มันมี3 วันนี้นะผมดูไพ่แค่3 วันครับผมไม่ได้ดูเป็นปีเป็นชาตินะครับนะ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ ถามเข้ามาได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะทิปนะ มีโอกาสนะ แฟนเขายังคิดถึงเราไหมมันมีโอกาสถ้าได้คุยกันนะมาครับแบม นะกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้นะ ซึ่งมีผมและท่านอาจารย์โอดูแลรายการท่านอาจารย์โอนี่ท่านจะชอบเป็นผู้กำกับ นะอยู่ด้านหลัง นะครับของรายการทั้งหมดมาครับกดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ ดูที่คำว่าสดตรงเนี้ยถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่าผมยังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดเมื่อไหร่แปลว่าผมไม่ได้อยู่นะ นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้นะเข้ามากัน กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ จุ๊บไม่มีผู้แชร์ครับ คือกดแชร์ก่อนครับ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะถ้าไม่มีผู้แชร์ถือว่าผิดกติกามารยาทครับผมนะผมดูแค่ถึงเวลาผมก็ไป นะ กดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับทำตามกติกามารยาทครับที่ปักหมุดไว้ ของมันไม่ยากหรอกครับนะแต่ผมไม่มีหน้าที่ที่จะดูให้คนที่ไม่แชร์นะพูดตรงๆ ไม่ยาก ใครอยากดูดวงก็ขอพร้อมโอนก่อนดูได้ที่ Facebook โอ้สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID รายโอสิริ15และผมนะครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปน้ำเมตตรามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะ มาเหมือนเดิมแล้วนะครับนะกดแชร์แล้ว ฟ้าชมพูนะฟ้าน้ำฟ้า ระหว่างขายของกินกับ ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าผมดูแค่อย่างเดียวนะ เอาเป็นว่าผมจะดูแค่ว่าคุณจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้าเป็นยังไงมันก็ขายได้อยู่ของผู้หญิงอะนะ แชร์เดียวครับกดแชร์เดียว นะ เอาแต่งงานแล้ว6 ปีจะมีโอกาสมีลูกไหมมาดูด้านหลังครับนะชื่ออะไรไม่บอกนะชื่ออะไรฟ้าดินหลังสู้ฟ้าใจสู้สู้อะไรใจรักอะไรไม่รู้เรื่องครับนะคือผมดูถ้าคำถามมีลูกต้องดูด้านหลังครับนะ มาครับเดี๋ยวผมจะหมดเวลาลงแล้วนะ ถ้าไม่กดแชร์ให้ผมแชร์สักแชร์ผมก็ไม่ตอบแล้วนะเพราะว่าหมดเวลาของผมมันเรื่องปกตินะผมทำตามกติกามารยาทครับนะปักหมุดไว้ว่ายังไงก็อย่างนั้นครับ นะเดี๋ยวจะหมดเวลาลงละไปแล้วครับสวัสดีครับ